ในสมองของพวกคุณมีส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่อยู่นอกเหนือขอบเขตของความมีอัตตา ตัวตน หรืออีโก้ ซึ่งพวกเราเรียกว่าผู้สังเกตการณ์ที่วางเฉย ซึ่งส่วนนี้จะไม่ใช่ผู้บรรยายจากภายใน เพราะจริงๆแล้วการบรรยายของผู้บรรยายจากภายใน จะเป็นข้อความที่ออกมาจากความรู้สึกที่ยังติดอยู่ในกายแห่งอารมณ์ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่ผู้สังเกตการณ์ที่วางเฉย ผู้สังเกตการณ์ที่วางเฉยจะอยู่อีกส่วนหนึ่งของสมองของพวกคุณ ซึ่งเป็นสมองส่วนที่อยู่นอกเหนือขอบเขตของความมีอัตตาตัวตนที่มันอยู่นอกเหนือขอบเขตของการตัดสินชี้ถูกผิด และจะทำหน้าที่แค่สังเกตการณ์ไปเรื่อยๆ ด้วยการวางเฉยเท่านั้น ฉะนั้นจงทำให้ผู้บรรยายจากภายในเงียบเสียงลงเหมือนตอนที่พวกคุณเข้าสมาธิ แล้วปล่อยให้ผู้สังเกตการณ์ที่วางเฉยเข้ามาทำหน้าที่แทน และที่สำคัญอย่างยิ่งยวดก็คือ การพัฒนาพลังงานชนิดนี้จะคงสภาพนั้นไว้ ก็ด้วยการใช้เวลาสัปดาห์ละ2 ครั้ง ในช่วงเวลาก่อนนอน เพื่อยินยอมให้ผู้สังเกตการณ์ที่วางเฉย ได้มองเห็นการกระทำของความเป็นอัตตาตัวตนของตัวพวกคุณเองในระยะ2 หรือ 3 วันที่ผ่านมา ซึ่งจะทำให้พวกคุณสามารถสังเกตการตัวเองได้ด้วยความไม่ลำเอียง และมองเห็นความเป็นตัวตนของตัวเองที่จำเป็นต้องได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น และแน่นอนท่านครูรู้ทั้งหลาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย และที่มันไม่ง่ายก็เพราะว่าพวกคุณส่วนใหญ่เลือกที่จะเก็บซ่อนสิ่งที่ยากต่อการเผชิญหน้าเอาไว้ พวกคุณมักจะเก็บซ่อนสิ่งที่พวกคุณปฏิเสธเอาไว้ และพวกคุณพยายามที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่พวกคุณไม่สามารถยอมรับได้ ด้วยการนำมันไปซุกเอาไว้หลังตู้ หรือกวาดมันไปซุกไว้ใต้พรม เพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นสิ่งที่คอยขัดแย้งกับบทบาทที่พวกคุณอยากจะเป็น ดังนั้นพวกคุณจึงพยายามที่จะซ่อนพวกมันเอาไว้ไม่ให้คนอื่นได้เห็น และก็ซ่อนมันเอาไว้จากตัวพวกคุณเองอีกด้วย เพราะมันเป็นเรื่องยากมากๆ กับการที่พวกคุณจะยอมรับเอาด้านที่ไม่ดี และด้านที่เป็นข้อบกพร่องของตัวเอง เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวพวกคุณเอง แต่ที่สำคัญคือ หากพวกคุณต้องการที่จะบรรลุความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติแล้วก็เจ้านิสัยที่ไม่ดีเหล่านี้แหละ ที่พวกคุณจะต้องเผชิญหน้ากับมัน